คุณผู้ชมคะวันนี้มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศเมียนมานะคะ โดยพบว่าบรรยากาศในพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศไทยก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดเมียวดีก็มีประชาชนออกไปใช้สิทธิ์จำนวนมากค่ะ ชาวเมียนมาในจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสวมหน้ากากอนามัยเข้าไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณหน่วยเลือกตั้งต่างๆตั้งแต่ช่วงเช้า โดยเฉพาะที่เขตอำเภอเมืองเมียวดีค่ะประชาชนไปใช้สิทธิ์มากจนเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งต้องพยายามจัดระยะห่างทางสังคมป้องกันการระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดเมียวดีมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 83 หน่วยตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆซึ่งก็พบว่าส่วนใหญ่มีประชาชนตื่นตัวค่ะออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนกันค่อนข้างมาก ในใจอ่องลาผู้สื่อข่าวสำนักข่าวฉานประจำเมืองตองยีประเทศเมียนมาระบุว่าสิ่งที่สื่อมวลชนเมียนมาให้ความสนใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการหาเสียงและกระบวนการการเลือกตั้งว่าเป็นไปโดยเสรีและมีความยุติธรรมหรือไม่หลังจากที่ผ่านมากกต.เมียนมามีการยกเลิกการเลือกตั้งในเขตพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง รวมทั้งการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะยังทำได้อย่างยากลำบากเนื่องจากหลายพรรคนั้นประสบปัญหาในการลงพื้นที่หาเสียงขณะที่หลายพรรคการเมืองมีการหาเสียงผ่านทางสื่อออนไลน์โดยเฉพาะ Facebook แต่ก็พบว่าบางส่วนมีการนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จหรือ Fake News ด้วยเช่นกัน การเลือกตั้งในปีนี้แม้กกต.จะอนุญาตให้องค์กรนานาชาติและองค์กรในประเทศเข้ามาร่วมสังเกตการเลือกตั้งแต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการเข้าไปยังบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกลหรือว่าพื้นที่ที่ยังคงมีความขัดแย้งค่ะ